สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้จะนำเสนอแนวทางของนิตยสารม้าสีหมอกนะครับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 66
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกเป็นใบปกนะครับของม้าสีหมอกใบนี้จะให้เด่น 4 มานะครับ ต่อไปนะครับเป็นออมสินพิเศษนะครับ ก็จะให้เด่น 3 รอง 5 มา ที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนใบต่อไปนะครับเป็นม้าสีหมอกใบนี้จะเป็นตัวเลขชี้โชคหวยลัดนะครับ ใบนี้จะเป็นม้าสีหมอกนะครับ4ตัวนะครับ มาก็จะเป็น 3 7 5 และ 6 นะครับ หลัก 10 บนนะครับ เลขเด่น 5 7 และ 8 ส่วนเด่นหลัก 10 บนอีกใบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 4 6 และ 7 ครับ ต่อไปครับเป็นเลขเด่นนะครับ เด่นบนจะเป็นเด่น 7 นะครับ 3 7 8 7 4 8 7 นะครับ ต่อไปครับเป็นเลขเด่นบนเช่นเดียวกันนะครับ เด่น 4 4 2 4 8 4 6 ครับ อีกใบหนึ่งนะครับจะเป็นม้าสีหมอกใบนี้จะเป็นดังเด่นหลัก 10 ล่างนะครับ 5 8 9 และก็ 4 7 8 นะครับ ต่อไปครับเป็นเลขเด่นล่างนะครับ เด่น 5 รอง 8 5 2 5 4 5 7 8 2 8 4 8 7 ต่อไปเป็นม้าสีหมอกชุดพิเศษนะครับ เด่น 4 รอง 7 เด่น 7 นะครับ 7 3 7 5 7 8 แล้วก็พิเศษจะเป็น 4 5 นะครับ ที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นเด่นล่างนะครับ เด่น 2 รอง 6 เด่น 6 ตัวเดียวนะครับ เด่นๆนะครับ 2 5 2 8 คู่เงินนะครับ 6 5 และ 6 8 ต่อไปนะครับเป็นม้าสีหมอกใบนี้จะเป็น ทวีสินของธกสนะครับเป็น ดาวเด่นนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ดาวเด่นล่างของออมสินธกสเช่นเดียวกันนะครับของม้าสีหมอก ต่อไปนะครับเป็นม้าสีหมอกออมสินพิเศษนะครับ ให้เด่น4รอง9มา ต่อไปครับเป็นม้าสีหมอกนะครับใบนี้จะเป็น วัดดวงนะครับเด่น5มา53 57 4 5 7แล้วก็ข้างล่างนะครับน่าจะเป็น5 5กับ7ก็จะเป็น59อีกตัวหนึ่งนะครับ ประกายเพชรครับให้7 9 4 3 9 8มันต้องถอนล่างนะครับให้เด่น3มา3 4 3 5 3 7 3 8นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับไม่ว่ากัน เจอกันใหม่ EP หน้าครับ